สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีตั้งโอ่งน้ำล้นอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเลือกโอ่งมาแล้วค่ะ เป็นใบนี้นะคะ อันนี้คือโอ่งแป้นติดลีลาวดีค่ะ ความสูงของเขาจะประมาณ 50 เซน แล้วก็กว้างประมาณ 60 เซนค่ะ อ่างรองน้ำที่ใช้ก็ควรจะมีขนาดกว้าง 80 เซนขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เราใส่ท่อแล้วเรียบร้อยค่ะ ทาสีท่อด้านบนให้เป็นสีดำนิดนึงนะคะ เวลาที่ทำน้ำล้นจะได้มองไม่เห็นท่อค่ะ แล้วเราก็มาดูในส่วนของอ่างรองน้ำค่ะที่เตรียมไว้ ตัวบ่ออันนี้มันกว้างเมตรหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วกว้าง 80 ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอดีอันนี้บ่อนี้เราไว้สำหรับวางโอ่งหลายขนาดนะคะ ก่อนอื่นที่จะวางเริ่มวางเลย เดี๋ยวน้องจะเอาอิฐ3ก้อนวางลงไปก่อนค่ะ น้องเอาอิฐ3ก้อนวางเลย เราเอาอิฐรอง3ก้อนวางลงไปนะคะ วางห่างๆกันเป็น3มุมค่ะ เว้นรูตรงกลางเอาไว้ค่ะ เพื่อให้สายยางเนี่ยลอดออกมาเสียบกับปั๊มน้ำได้จากตูดโอ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยกโอ่งตั้งเลยค่ะ เวลาวางก็อย่าลืมนะคะ ขยับอิฐนิดนึงค่ะ ให้อิฐมันเหลื่อมออกมามุมละครึ่งก้อนครึ่งก้อนค่ะ จะได้รับน้ำหนักได้พอดี แล้วก็ตรงเหลี่ยมเหลี่ยมมุมมุมของอิฐก็อย่าให้แทงตูดโอ่งนะคะ วางให้เป็นแนวขนานกับตูดโอ่งค่ะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องเขาจะ เสียบก้นค่ะ มันจะมีตัวอย่างนี้เขาเรียก nipple นะคะ ก็คือเราจะเสียบนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ ตัว nipple ค่ะ เราจะเสียบไว้กับก้นโอ่งค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีเดือยยื่นออกมานะคะ ปลายอีกข้างหนึ่งจะได้เสียบกับปั๊มน้ำได้ค่ะ นี่คือปั๊มน้ำกับสายยางค่ะ เป็นสายยางปกตินี่แหละนะคะ ที่ยาวๆออกมาเนี่ยค่ะ พอดีเราทาสีดำไว้ เราก็เอาปลายสายยางนะคะ เสียบให้แน่นกับตูดโอ่งที่มีเดือยยื่นออกมาค่ะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กไฟนะคะ เราต้องเติมน้ำให้เต็มก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเติมน้ำเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เกือบจะเต็มแล้ว ใส่ให้เต็มเลย ระดับน้ำด้านบนนะคะ ใส่ให้เต็มโอ่งเลยนะคะ ส่วนระดับน้ำด้านล่างค่ะ ก็ใส่ให้มิดปั๊มน้ำเลยค่ะ คือต้องให้ปั๊มเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดเลยค่ะ มันถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าปั๊มโผล่เหนือน้ำเนี่ยปั๊มก็จะเสียไวค่ะ ทีนี้เต็มแล้วนะคะ น้องเสียบปลั๊กไฟได้เลยค่ะ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะคะ น้ำขึ้นแล้วค่ะ ก็จะไหลรอบๆโอ่งค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ไหลรอบโอ่งดีแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่รอบโอ่งนะคะ เราก็จะมีวิธี เอียงโอ่งนิดนึง แล้วหาขอบสายยางมายัดตรงตูดโอ่งข้างล่างนะคะ ระหว่างตูดโอ่งกับอิฐนะคะ ก็จะทำให้มัน balance ได้ดีขึ้นค่ะ แต่อันนี้ก็เสมอตัวดีแล้วก็ไม่ต้องใช้นะคะ